ค่ะพบกับช่อง อี จี Vlog กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่เราห่างหายจากการลงคลิปเป็นเวลานานมากๆนะคะ
เพราะโควิดเหรอ
ป่าไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
<laughs> ค่ะก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงอากาศร้อนนะคะ เราก็ต้องเหมาะกับบรรยากาศเย็นๆนะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปที่ทะเลกันนะคะนั่นก็คือเกาะกูดจังหวัดตราดเราเริ่มสตาร์ทจากแยกเกาะกอยนะคะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่จันทบุรีนะคะ เป็นถนนเส้นจันทบุรีตราดนะคะ ก็เราเราจะมาดูกันว่าเราจะใช้เวลาเดินทางทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะคะ ถึงจะถึงท่าเรือถึงจุดหมายของเรานะคะ ก็ใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง อี จี Vlog กันด้วยนะคะ คนใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงกว่าๆเกือบสี่ชั่วโมงนะคะแล้วก็เดินทางมาถึงท่าเรือเนาะท่าเรือแหลมศอกนะคะ ก็ทริปเนี่ยค่ะทริปเกาะกูดของเราเราจะได้จองแพ็กเกจมาแล้วนะคะ ทางเพจของที่พักเกาะกูดนะคะ ราคาเอ่อคนละ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะอ่าแพ็กเกจของเรานะคะมีสามวันสองคืนนะคะ ก็จะมีรวมมีสามวันสองคืน ก็จะมีรวมตั๋วตั๋วเรือนะคะ ข้ามเกาะแล้วก็จะมีรถรับส่งรถรับส่งไปที่พักนะคะ รวมถึงอาหารสามมื้อนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมดำน้ำกับตกปลาด้วยรวมถึงที่พักด้วยนะคะสำหรับทีนี้ก็คนละสี่ร้อยเจ็ด สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนาะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปเนี้ยค่ะ เราเราจะต้องมาขึ้นเรือที่ท่าเรือแหลมศอกนะคะ นั่นก็คือมันจะมีบริษัทเรือหลาย ๆ บริษัทนะคะ แต่เราเลือกใช้บริการของบริษัทเกาะกูดเอ็กเพรสนะคะ ก็คือจะมีบริการที่จอดรถนะคะ วันละ ห้าสิบ บาทนะคะสาม ห้า สามวันก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เราอันนี้เราจองตั๋วมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตั๋วสำรองที่เราได้มาเนี่ยไปแลกตั๋วตัวจริงนะคะ เพื่อจะรอขึ้นเรือกัน งั้นเดี๋ยวเราไปแลกตั๋วกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราได้ตั๋วเราได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็เรากำลังจะเดินทางไปที่ท่าเรือแหลมศอกกันนะคะ อันนี้เราก็ได้นั่งรถสองแถวนะมันจะมีเป็นรถรางกับรถสองแถวนะคะ ก็คือจะพาเราไปยังท่าเรือกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ท่าเรือกันเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่เรือที่เราจะไปกันแล้วนะคะ เป็นเรือเฟอร์รี่นะคะ ทุกคนอันนี้เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เช็คตั๋วเราก่อนนะอันนี้เราได้ตั๋วมาแล้ว
ป้ากระเป๋าใบใหญ่
เรือใหญ่มากนะคะ ทุกคนก็จะคลองแคลงนิดนึงโอ้โหโอ้ทุกคนพอเราเข้ามาข้างในนะก็คือว่ามันก็จะมีเป็นที่นั่งให้เดี๋ยวเราเลือกที่นั่งกันก่อนนะว่าเราจะนั่งตรงไหนโอ้เย็นมาก เธอไปนั่งข้าง คนอันนี้ก็คือบรรยากาศภายในเรือเฟอร์รี่นะคะ ทุกคนมันจะเป็นที่นั่งเยอะมากแล้วก็ดูแอร์เห็นว่ามีแอร์ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ มีแอร์ด้านหน้าด้วย ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกประมาณสิบนาทีนะคะ ก็จะถึงที่หมายของเราแล้วก็คืออ่าว อ่าวสลัดนะคะ นี่นะคะก็ถึงที่ท่าเรืออ่าวสลัดแล้วนะคะ หลังจากที่เรามาถึงแล้วนะคะ เราจะต้องเดินขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าอาจะมีรถสองแถวที่รอรับเราอยู่นะคะ เขาก็จะถามเราว่าเราพักที่ไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราไปที่พักกันเนาะ ไม่ไกลมากค่ะ แล้วดูคือแบบมาถึงถ้าเรามาไม่ถึงเรามาถึงเกาะกูดเราจะเห็นพระองค์เบ้อเร่อเลยอยู่ข้างบนเบอร์ยี่สิบ พักที่จามเฮานะคะทุกคน อ่าจะมีเจ้าหน้าที่เขาจะมาสอบถามเราเนาะว่า เราพักที่ไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ ให้เราเดินมาที่รถ ไม่รู้ว่าเพื่อนร่วมทีมของเราจะมีใครมากับเราไหมหรือว่าจะทั้งรถคันมีแค่สองคนเดี๋ยวรอดูแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปที่พักกันนะคะ ค่ะก็อันนี้นะคะหลังจากที่เรานั่งรถสองแถวอันนี้เราไม่เสียค่าบริการนะคะเพราะมีมีรถรับส่งมาที่พักเราอยู่แล้วเนาะใช้เวลาเดินระยะทางค่อนข้างกับไกลมากหลายกิโลมากนะคะเกือบชั่วโมงนึงในการเดินทางมาถึงที่นี่นะคะก็ อันนี้หลังเราพักกันอยู่ที่จามเฮาส์นะคะรีสอร์ทของเกาะกูดข้างอ่าเรามานะคะเราต้องเดินมาเช็คอินที่ข้างหน้านี่ก่อนนะคะเดินมาเช็คอินแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนเพื่อรับกุญแจเนาะแล้วก็เขาก็จะมี welcome drink เป็นชาแอปเปิลให้เราด้วยนะคะบรรยากาศก็จะเป็นวิวสวนนะคะเดินเดินเข้ามาแล้วก็เจอสระว่ายน้ำเลย <laughs> คือแบบอยู่ข้างหน้าโล่งๆเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูที่พักของเรากันว่าห้องพักของเราเป็นแบบไหนนะคะแล้วเดี๋ยวอันเดี๋ยวรอรับกุญแจก่อน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เราจะยังไม่ได้ห้องนะคะเห็นเขาว่าแม่บ้านจะกำลังทำความสะอาดอยู่เนาะเราก็เลยเดินมาดูบริเวณรอบๆของที่พักก่อนนะคะก็จะเป็นติดก็ติดหาดอยู่นะเดินลงมาตรงมาอย่างเดียวก็จะเป็นชายหาดนะคะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารของทางโรงแรมเนาะ ทุกคนแล้วคือน้ำใสมากแล้วคือบรรยากาศที่เนี่ย สวยมากเขามีห้องพักหลายประเภทมากเลยนะแต่เดี๋ยวเรายังดูก่อนว่าเราจะได้ห้องพักประเภทไหนเนาะแต่ว่า อันนี้เหมือนเป็นหาดส่วนตัวจริงๆแหละ บรรยากาศดีมาก ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นชายหาดน่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนหาดส่วนตัวเนาะเพราะไม่ค่อยมีใครเข้ามา ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะรอเวลาเอ่อไปเข้าที่พักกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ แนะนำให้ทุกคนดูว่าเออที่พักของเราอ่ะเป็นแบบไหนบ้างนะคะแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรารออ่าทางทีมทางเขาเรียกอะไรพนักงานเขามาเรียกเราอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแถวๆนี้ดูเล่นดูก่อนอันนี้นะคะเราก็ได้ห้องแล้วนะคะเป็นห้องหมายเลขสามศูนย์หนึ่งนะคะเป็นวิวสวนนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลย โอ้ย อันนี้นะคะอันนี้กระเป๋าเขาทางพนักงานเขาก็เอามาให้เราเรียบร้อยแล้วนะเป็นที่นอนหกคนนะสองคนแล้วก็จะมีเป็นโคมไฟด้วยส่วนด้านนู้นก็จะเป็นโต๊ะโทรทัศน์เนาะ ส่วนเรามาทางทางด้านซ้ายมือเราอ่ะ อันนี้คืออะไรหรอ อ๋อทางซ้ายมือเราก็จะมีเป็นพวกแก้วน้ำนะคะพวกไว้ชงเครื่องดื่มแล้วก็มีเครื่องกาแฟให้เราด้วยอันนี้นะคะก็จะมี ทั้งชาทั้งกาแฟทั้งขนมสารพัดส่วนด้านล่างตัวนี้จะเป็น ตู้เย็นนะคะทุกคน มาค่ะ ค่ะนี่ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นของส่วนของห้องน้ำนะคะเอ่อ ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำอะค่ะมันจะเป็นแบ่งแยกกันนะคะคนละห้องไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันนะไฮไลท์ของเราที่นี่คือนี่เลยค่ะอยากนำเสนอมาก ทุกคนมันเป็นอ่างจากุซี่นะจ๊ะ เอาดอกมาดูวิวค่ะที่ดอกเขาไม่มีใครมาแอบดูหรอกเนาะเนี่ยคือแบบเราจองเอาไว้ที่ไหนเนี่ยจะเป็นที่แรกมากเลยที่เราได้ที่มีอ่างอาบน้ำนะคะก็คือ มันร้อนมากเลยต้องเล่นตอนเย็นๆนะจะได้ร่มๆ ตอนนี้นะคะเราก็มาที่แรกของวันนี้นะคะเราก็จะไปที่น้ำตกของเจ้ากันนะคะรู้สึกทางเข้าจะ พี่หน้าหน้าปากทางเขาบอกว่า อ๋อไม่ไกลค่ะเดินไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว <laughs> นี่เดินมาจะเป็นสองโลแล้วยังไม่ถึงเลย โดนหลอกแล้วหนึ่ง อันนี้เขาเล่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเรายังเดินไม่ถึงเลย ไม่รู้ว่าน้ำตกจะมีน้ำหรือเปล่านะคะเพราะเรามาช่วงหน้าร้อน อาจจะแรงนิดนึง เดินทางมาแบบ <laughs> หลายร้อยกิโลมากเพื่อมาดูน้ำตกแค่นี้ค่ะ กูว่าแล้วแห้งแล้งขนาดนี้เอาน้ำตกที่ไหนก่อน เดินตามมานะคะ จะพามาดูน้ำตก หุย <laughs> เหนื่อยไงถามได้ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน <laughs> นี่นะคะ น้ำตกตอนหน้าร้อนเป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> ถ้าใครจะมามาช่วงหน้าฝนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาช่วงหน้าร้อนแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> เออเดินมาไกลมากเพื่อมาเห็นน้ำแค่นี้ ค่ะ <laughs> แต่ยังมีคนเล่นน้ำอยู่นะ อันนี้เป็นหาดเป็นที่ที่สองของวันนี้นะคะ ก็คือหาดคลองเจ้านะคะ ไฮไลท์ของที่เนี่ยที่ทุกคนมาจะต้องถ่ายรูปก็คือต้นมะพร้าวคู่ทางด้านนู้นนะ เป็นมะพร้าวคู่เนาะส่วนทางด้านขวามือเราอ่ะ จะเป็นเหมือนโขดหินสีดำๆอะไรอย่างเงี้ยถ่ายกับตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าๆมันก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะถ้าถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปแถวๆนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปที่อื่นกันต่อเนาะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเกือบห้าโมงเย็นแล้วนะคะเราก็มาหาข้าวเย็นกินกันเลยนะร้านที่เราจะพามาเนี่ยในรีวิวอร่อยเลิศแล้วก็ถูกมากของก็สดมากด้วย อันนี้เราก็เลยต้องมาลองชิมดูนะคะว่าเป็นตามที่เขารีวิวไว้หรือเปล่าโน่นเลยป้ายเห็นแต่ไกลเลยนุชชี่ซีฟู้ดนะคะทุกคนเจอแล้วเจอแล้ววันนี้คนไม่เยอะมากนะทุกคนค่ะเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะร้านนุชชี่ซีฟู้ดนะคะทุกคนข้างหน้านี่อาหารทะเลสดๆเลยจะมีเป็นอะไรนะเม่นทะเลมีเม่นหรือเขาเรียกอะไรนะอูนิเหรอใช่ใช่อูนิแล้วก็จะมีเป็นปูม้าเป็นเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนตัวใหญ่มากอันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะอันนี้เป็นกุ้งเป็นก้างกระดานใช่ไหมน่าจะเป็นก้างค่ะตอนนี้นะคะอาหารที่เราสั่งก็มาครบเรียบร้อยแล้วนะคะต้มยำทะเลน้ำข้นนะคะทุกคนกุ้งตัวใหญ่มากเราชิมก่อนอืมต้มยำแซ่บมากทุกคนเหมือนเขาใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปผสมนิดนึงอ่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดนึงนี่เลยจ้าหมึกย่างนะคะทุกคนตัวใหญ่มากอันนี้นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคนหมึกสดมากแล้วก็คือแบบเขาไม่ได้ย่างแห้งสูงไปนะคะมันจะมีความหนึบๆนิดนึงแล้วก็หวานนิดๆส่วนน้ำจิ้มเขานี่ไม่ต้องพูดถึงแซ่บมากมันจะเปรี้ยวๆเผ็ดๆเค็มๆนิดนึงเยี่ยมค่ะกุ้งมีความกรอบนะคะเหมือนแบบเอากุ้งไปทอดมาก่อนแล้วก็มาผัดกับซอสมะขามนะคะกุ้งมีความกรอบนะคะก็คือเหมือนเขาชุบแป้งทอดแล้วมีความกรอบแล้วก็อร่อยมากๆนี่เลยเอาหมึกไปก่อนนะอืมข้าวผัดทะเลชิมค่ะข้าวผัดข้าวผัดข้าวอืมจืดนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นรสชาติทั่วไปอ่ะก็จะพอดีมากแต่ถ้าเรากินกับน้ำปลาพริกนิดนึงอ่ะอร่อยนะคะอันนี้เราก็จะกลับไปที่พักกันก่อนนะคะเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วเนาะเดี๋ยวกลับบ้านลำบากเพราะว่ามันไม่มีไฟเนาะเดี๋ยวเจอกันที่พักค่ะตอนนี้นะคะเราก็กลับมายังที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะเราได้เวลาที่เรารอคอยนะคะก็คือนอนแช่อ่างจากุซี่กันนะคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังอ่าเรียกอะไรเอาเปิดน้ำใส่อ่างนะคะแล้วก็ตีฟองสบู่เยอะๆนะคะนี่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 ให้ดูนี่นะคะเดี๋ยวเรา รอน้ำเต็มก่อนนะคะ เราจะไปนอนแช่อ่างกันสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ ขอตัวไปนอนแช่อ่างก่อนนะจ๊ะ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคืนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวันแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปที่ไหนกัน แล้วก็ทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็รอติดตามชมพรุ่งนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ฝันดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน อันนี้เป็นวันที่สองของเรานะคะ อากาศดีมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อนเนาะ ก็เป็นช่วงเช้า เนี่ยค่ะ อาหารที่เนี่ยคือจะบอกว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ทุกคน ก็คือนะ มีเยอะแยะมาก เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ข้าวต้มค่ะทุกคน อันนี้ข้าวต้ม อันนี้ก็จะเป็นต้มฟัก ต้มฟักไก่ อันนี้ผัด อะไรเนี่ย ผัดชาปลา มีผัดซีอิ๊วด้วย มีผัดซีอิ๊ว มีผัดซีอิ๊ว มีเบคอนนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้เลย อันนี้จะเป็นพวกไส้กรอกกับแฮมนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ เป็นกาแฟเนาะ กาแฟร้อนปลาท่องโกะขนมปังอะไรเงี้ย พวกครัวซองนะคะ อันนี้เราก็ปิ้งตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีพวกแยมนะคะ นี่น่ากินมาก มีไข่ออมเล็ตกับไข่ดาว แดงๆ สุขภาพสาย healthy นะคะ สั่งสลัดผักนะ แล้วก็น้ำสลัด ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกอาหารเช้า โกโก้ครันช์โยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว เก้าโมงสิบหกนาทีนะคะ อ่า เราก็จะมีรถมา มีรถมารับเราที่รีสอร์ทนะคะ เพื่อลงมาที่ท่าเรือนี้น่าจะเป็นอ่าวคลองใหญ่นะคะ เพื่อที่จะพาเราไปดำน้ำกันนะคะ อันนี้ก็ผู้ร่วมทริปของเรา ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนเราขึ้นเรือเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ ลงเรือมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้ไปแบบเรือสปีดโบ๊ทนะคะ มีผู้ร่วมทริปของเราทั้งหมด สิบสอง คนค่ะทุกคน เยอะค่ะ <laughs> นี่นั่งหัวเรือเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเขาจะพาเราไปเกาะไหนก่อน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดดำน้ำจุดแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นอ่าวจากนะคะ อ่า เขาจะให้เราดำน้ำตรงนี้ก่อน ทั้งหมดเราจะดำน้ำทั้งหมดสองเกาะนะคะ หลังจากที่เราไปดำน้ำมานะคะ ดำน้ำ ไปเล่นน้ำไปดำน้ำมานะคะ เราก็กลับมาที่พักกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะพักผ่อนกันนิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปหาข้าวกินกันนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงนิดๆนะคะ เราก็ตื่นนะ ตื่นมาก็ ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วก็มากินข้าวเช้ากันนะคะก็เป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าเราก็เลือกมาอย่างที่เรากินเนาะอันนี้ถ้าน่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนผัดเปรี้ยวหวานนะคะแล้วก็เป็นผัดผัก อันนี้ก็จะเป็นแค่ไข่ออมเล็ตกับไส้กรอกนะคะ แล้วก็มีของหวานนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นขนมปังปิ้งเขาก็จะมีให้เราปิ้งขนมปังเลยเนาะนี่เราก็เลือกมาแค่ที่เรากินนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราจะพาไปที่ไหนกันก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาก็พอจะมีเหลืออยู่บ้างเนาะเราก็เลยจะพาทุกคนมาพายเรือคายักกันอ่าพายเรือคายักที่เนี่ยค่ะ ก็คือไม่มีค่าบริการนะคะพายเรือฟรีได้เลย เรืออยู่นู่น เดี๋ยวเราไปเอาเรือก่อน หลังจากที่เราไปเอาไม้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปเลือกเรือมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะ ไปพายเรือคายักกันตรงนู้นเหมือนไกลนะ หลังจากที่เราไปพายเรือคายักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เตรียมตัวเก็บของกันนะคะตอนนี้เราก็เก็บเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็กำลังจะไปรอรถที่ ล็อบบี้กันนะคะทุกคน ค่ะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับทริปเกาะกูดสามวันสองคืนนะคะ อ่าถึงเป็นเวลาที่แบบ ไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนเรามาเที่ยวมาพักผ่อนมาเอาบรรยากาศนะคะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันต่างๆ หลาย ๆ อย่างนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆกับราคาที่เสียไปนะคะไว้ว่า ไว้ถ้าเรามีโอกาสนะคะ ที่วันมีวันหยุดยาวมากกว่านี้เราก็จะพยายามไปให้ได้เกาะไปเกาะต่างๆ ให้ได้มากกว่านี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง อี จี V-LOG ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เคยมาเที่ยวหรือว่าอยากให้ไปไหน คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าอยากให้เราไปที่ไหนนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย